ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันที่ 4 เมษายนนะครับ วันนี้มาเจอกับเวฟ Z เวฟ100นะครับเป็นตัวเก่านะครับลูกค้าซื้อมาในราคาที่อยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ เป็นรถซาก นะครับสตาร์ทไม่ติด เอามารื้อเช็คดูนะครับ ก็ รื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยนะมาเช็คดูก็ผลปรากฏว่าวาล์วรั่วนะครับก็ปกติแล้วก็จะได้ซ่อมเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าลูกค้า มีงบอยู่ประมาณ500ว่าจะทำได้ขนาดไหนงบ500นะครับ มีเงิน500จะทำรถให้มันติดนะครับรถคันนี้ซื้อมา 1,600 บาท เนี่ย ก็ได้รื้อมาในระดับหนึ่งรื้อมาหมดแล้วช่วงบนนะครับรื้อออกมาเช็คดูว่า อะไรตัวไหนเสีย ผลออกมาก็ลูกสูบหลวม นะครับ วาล์วรั่ว นี่นะครับ เป็นตัววาล์วดีรั่ว นะครับก็จะมาทำการเช็คตัวนี้และซ่อมฝาสูบก่อนอันดับแรกก็คือจะทำให้มันติดก่อนลูกค้าบอก มีเงิน500จะทำได้ไหมนะครับงบ500นะครับรถคันนี้ จะซ่อมกันอยู่ที่500แล้วก็ อย่างอื่นค่อยว่ากันถ้าเกิดเกิน500ลูกค้าว่าค่อยว่ากันใหม่ นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อ นี่เจ้าของรถนะเนี่ย
มาดูต่อ
เจ้าของรถ
เว้ยอ้ายเขาห้ามมึงลงเฟซ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีวันที่ 4 เมษายนนะครับ วันนี้มาเจอกับเวฟ Z เวฟ100นะครับเป็นตัวเก่านะครับลูกค้าซื้อมาในราคาที่อยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ เป็นรถซาก นะครับสตาร์ทไม่ติด เอามารื้อเช็คดูนะครับ ก็ รื้อออกมาเสร็จเรียบร้อยนะมาเช็คดูก็ผลปรากฏว่าวาล์วรั่วนะครับก็ปกติแล้วก็จะได้ซ่อมเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่าลูกค้า มีงบอยู่ประมาณ500ว่าจะทำได้ขนาดไหนงบ500นะครับ มีเงิน500จะทำรถให้มันติดนะครับรถคันนี้ซื้อมา 1,600 บาท เนี่ย ก็ได้รื้อมาในระดับหนึ่งรื้อมาหมดแล้วช่วงบนนะครับรื้อออกมาเช็คดูว่า อะไรตัวไหนเสีย ผลออกมาก็ลูกสูบหลวม นะครับ วาล์วรั่ว นี่นะครับ เป็นตัววาล์วไอดีรั่ว นะครับ ก็จะมาทำการเช็คตัวนี้และซ่อมฝาสูบก่อน อันดับแรกก็คือจะทำให้มันติดก่อน ลูกค้าบอก มีเงิน500จะทำได้ไหมนะครับ งบ500นะครับรถคันนี้ จะซ่อมกันอยู่ที่500แล้วก็ อย่างอื่นค่อยว่ากัน ถ้าเกิดเกิน500ลูกค้าว่าค่อยว่ากันใหม่ นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อ นี่
ดูต่อ
เจ้าของรถนะเนี่ย เจ้าของรถ
ช่วยอ้ายเขาห้ามมึงลูกเป็ด